เช้านี่ไปคูนพันหัวเอื้อยนะข่อยบ่ได้เว้าเราอ่ะบ่เว้าได้ได
ขึ้นมาปันเนี่ยบ่แล้ว
บ่เฮมก็ต้องเอาพ่อบ้าน
ทางพ่อบ้านทางมันพร้อมเพราะว่ามันอยู่ในจกมูลเลยมันต้องมีมาห่วงโนดมัน
พวกนี่หญ้าทั้งโพหญ้าทั้งหมีคันมันตายนั่นซาถูกน้องเอ้ยเอ้ยอย่าเว้าในนี้อย่าบอกเอ้ยก็อย่ามันเป็นทนเงินทนคำเอ้ยสิเต้ไปเอ้ยสิห้ามไปรถคนผู้นี้โพกับเมอันนี้
เฮ็ดให้พี่ให้น้องยาก
คันว่าล้านนี่สาธุนี่เฮ็ดเป็นล้านอยู่คือเก่าบ่ปะบ่ทิ่ม
ได้
คันว่าน้องไผกับอันนั้นนี่
แต่มันบ่มามันยาก
เด้
ยากแท้ยาก
แม่เอ้ยแท้นี่แต่ข้านั่นไปนั่นนี่นะบ่ได้ว่า
ยาก
ทาง
นางเด็ก
ทางเงินทางเงินลุงสองคนทางว่าวสองคนนี่บ่ได้อันมีปัญหา
บ่มีปัญหาแล้วมามานี่เราจะมาเซ็นให้
ของแม่มัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านที่นะคะเนาะมื้อนี้ทางสาวบุญหลายก็มาที่เฮือนของน้องแดงคือเก่าคือเดิมเนาะตอนนี้ก็ทางญาติพี่น้องเพิ่นก็ได้มาแล้วเนาะทุกคนก็ไปตามมาแล้วเนาะที่ว่าอยู่รักษาเนาะแต่ว่าตอนนี้เนาะทางบ่าวร้อยนี่เพิ่นพาลูกเพิ่นไปปัวว่าซั่นเนาะเพราะว่าทางสาวบุญหลายเจอเพิ่นอยู่ทางออกเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปรักษาโรคพาน้อง เตี้ยไปหาหมอเพราะว่าน้องเพิ่นแก้มก็เป็นฝีเคยไปดูดน้องออกแล้วแต่ก็บ่เซาเนาะเรื่องราวเป็นจั่งใดอันนี้ก็ยังบ่รู้เนาะหลายท่านก็อาจจะคิดว่าเราหลีกเนาะหลีกปัญหา แต่อันนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็สรุปบ่ได้เนาะว่าเราหลีกปัญหาหรือว่าลูกของเราเป็นอีหลีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าก็เห็นลูกของเรานี่ก็แก้มเป็นฝี แต่ว่าเรื่องว่าหลีกหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะทุกคน ก็ติดตามตอนต่อไปเนาะว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่าเรื่องราวมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิเคลียร์ปัญหาจบหรือว่าจั่งใดเนาะติดตามตอนต่อไปสบายดีเด้อ
สบายดี
เด้อบ่าว
บ่าวอืมเดี๋ยวขายคือน้องแดงอยู่ได้มันสบาย
น้องแดงเนาะมากัน
เพิ่นเนาะมาแล้วเนาะทุกคน
ผู้นี้ก็เพิ่นบ่อยู่อีกแล้วบ่ลอยนี่
ไปใช่
จักออกพากันออกไปใช่
เพิ่นว่าเพิ่นพาลูกเพิ่นไปเป่าเลยอยู่รักษาหกข่อยพบเพิ่นนำทางว่าพาลูกไปเป่าแม่น
ลูกเรายังเป็นฝีน้ำค้าง
เป็นที่นำข้างนี่แล้ววะยืมเงินเขาใส่น้ำมันจากรถสีตายยินทางกับบ่จักแล้ววะ
บอกกันอยู่แต่ว่า มันมีผู้หญิงผู้หนึงเข้ามาบอก
ไปเฮ็ดหยัง
มีผู้หญิงผู้หนึงเข้ามาบอกได้ยินว่าจอยว่า
นี่ไปเฮ็ดหยังบาดนี้
มันเลยยากเลยเป็น
ลีกหน้าเวเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
คือเฮ็ดยากแท้
เอามาห่มก่อนบ่
ยากยากน้ำโตผู้เดียวยังว่าเฮ็ดยากอีกอยู่บาดนี้
มาแล้วบัดนี้นายเฮ้ยนำเฮ้ยนำเขาบักหญ้าอีนี่ออกมาบาดนี้สิว่าได้ได้กัน
บ่จบบ่สิ้นแท้ ออกมาบาดนี้
ทางลุงยามเมื่อกี้นี่แล้ว
ยูทูบเบอร์เฮาก็หลายท่าน
มาแล้วอะ
ฮะ
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีตู้บอย
สบายดี
มาลุงยางออกมานี่พ่อบ้านเพิ่นมอบให้ข่อยได้ได้บ่
เจ้าก็ไปถ่ายแล้วบ่
บ่ได้ถ่ายแล้วบ่ได้ถ่ายข่อยบ่ไปแล้วนะถ่าย
เล่นนะพี่เล่น
ไปแบบใดอีกล่ะนี่นะ
ถ้าอภัยยุ่งยากก็ให้เว้ากับผู้นั้นเรา
เราบ่มีปัญหา
เราบ่มีปัญหา
แม่
ว่าง่าย
เจ้า
ว่าง่ายบ่ยะนะเราเราก็ลมกับข่อยได้ว่า
อ่า
เราเราเราอะแล้วแต่เอาเลยเราอะแล้วแต่พ่อบ้านน่ะก็แล้วแต่อัน
เอิ้นเพิ่นเข้ามานู่น
ผู้ผู้ที่เรือ
แล้วแต่ผู้บ่ยะ
โดยโดยเอา
ว่าง่ายให้
ทางนี้
ยับไปก็ได้
บ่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 จอยอย่าเป็น
บ่ง่ายนั่นพ่อบ้านเพิ่นก็ได้โทรบอกข่อยที่นี่ว่าอันคันว่ามาคบกันแหละแทกรถทางอัน
ก็เสียเวลาให้น้องขนาด
แม่
ทางอันนาบ้าวนาบ้าวนี่ และก็ทางป้านี่ แล้วให้ข่อยพาแทกรถตั้งแต่หน้าทางลงมาจนชุดนั้นมีจักแมทแหละ
แล้วพ่อบ้านเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งบ่ใช่
พอบ้านเพิ่นเข้าเมืองแล้วนั่นก็เจ้าเมืองเพิ่นโทรหาเพิ่นเมืองไปเวียกเพิ่นแล้ว
ยันชิญานำผู้นี้นะ
บ่แล้วอีกมัน
ถ้าว่าลอยบ่อยู่แบบยากคือเก่าแล้ว
ยันยานำ
บ่แล้วคือเก่าเลย
หมดแล้วแล้ว
แล้ว
มันจบ
บ่แล้วดอก
บ่แล้วคือเก่าได้เป็นแบบนี้
แม่เห็นแบบนี้
นี่ไปเฮ็ด
นี่เห็นยังบาดนี่คือนี้บาดนี่คือมื้อเช้านี่ยัง
เพราะคำว่าเราอะ
นั่นอยู่
เราฮู้อยู่ว่าสินั่นได้คำรับบ่ไปใช่อยู่
ของฮู้ฮู้อยู่แม่นบ่
บ่แม่นนี่หน้าบ่
ฮู้แล้วจุว่ามาแบบนี้เนาะว่าไปนำ
ก็ฮู้ดอกสิไปนำเขาหาเขาเห็น
ก็บอก
พ่อบ้านก็ได้ไปโอ้
บ่ฮู้มาแล้วแล้วก็นั่งพันไม้อยู่ทางหน้า
เพราะบ้านเพราะบ้านก็จนไปนั่งแง่เนาะ
อ่า
บ้านไปนั่งแง่น้ำอยู่
พอบ้านไปนั่งเว้าได้เพิ่นก็โทรบอกคอยได้นะว่า บอกให้บ่ลอยน่ะถ่าแล้ว ตอนนี้นะ
ซุมอ้ายก็
แม่นบ่ว่าเมื่อเช้านี่ไปคูนพันหัวเอื้อยนะข่อยบ่ได้เว้าเราอ่ะบ่เว้าได้ใด
ก็ปล่อยคิดไปเลยเนาะ
ข่อยมีแต่ข่อยสิเอาชิ้นแน่นะนุ่งทำแบบนั้นคิดก็มีอยู่หลักฐานมีแต่เราเฮ็ดยากแล้วนี่เฮ็ดยากไอ้น้องแล้วนี่มีแต่ผู้ค้าเวียกคนนั้นก็ไปนํเอาอยู่ป่าพุ่น
ไปนำ
มันแม่นบ่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหัวสวนน้อย
มื้อหน้า
เราก็ไปเฮ็ดบัวเฮ็ดหยังเนี่ยเสีย
น้อยน้ำเขา
บ่ยากนะได้บัตรไอ้น้องมาครบบัตร
นี่นี่เฮ็ดแนวไหนอีกบ่แม่นนี่หน้า
บัตรแล้วบัตรบ่สุดนะบัตรไอ้น้องสิแบ่งให้บัตรจะได้เพราะว่าข่อยบ่ได้อยู่อีกเอาอีกแล้ว
นี่ความเบ้าอีกได้เนาะ
คำเว้าอีกทั้งแก้วทั้งดองกับเพื่อเป็นสิมา แต่ละเทื่อแต่ละมือบ่แม่นง่ายอีกบัตร
ข่อยได้ยินน้องเว้าแนวนี้คันท่าว่า อีบุญเส้นก็อยู่เนอะอีบุญให้เส้นให้กูให้มันหมดนี่พูดกลางนี่จังเส้นให้อีแดงแนวนี้ได้น้องเอ้ยเว้าซื่อๆแบบนี้แหละ
เช่นไทยมันคือบ่บ่อยู่เนาะ
นี่คือบ่ว่า
จังว่าบ่อยู่
เออบ่ได้นั้นได้จังหวะ
แต่ว่าเราเราให้ชิมเจ้ายกให้เราเบิดได้บ่าวเอ้ยอันมูลมูลมูลที่ว่าที่มันเหลือน่ะ มูลกลางน่ะ ที่ว่าเราอยากจังอยากให้เอาชุมเจ้ามาน่ะ
อยากให้ชุมเจ้ามาพัง
เออแต่ว่าของอีแดงนี่เอาไปโลดคันให้อีแดงเนี่ยกูเอาเบิดที่เหลือเราอะเราแบบนี้เลย
ของกูบ่ได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่งเอ้ยเบิ่งน้อง สู้อยากได้สู้เอาไปรถ
อ๋อว่าง่ายๆว่ามันยังมีพูดกลางอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ยังมีอันเก้าให้
ก็บ่เราอยู่
เก้าให้กับบอนหันกับเพียงอันเราอยู่หันกับอันของหลอกของน้ำเราหันเด้
ฮอดบ่เก้าให้บ่ลอยไปอันนั้นไปค่าเฮ็ดหนานี่เป็นให้บ่แต่ค่าอันเป็นให้หนาหันได้
แปดให้แปดให้ แปดให้ จะได้เป็นจะปั่นกันไหมกับกันได้กำควงมันกับฮอดกำกั้นมันกับเพิ่ม
จะไปนับ
อืมทำเราจักเราเขียนอะไรได้เนาะคนเหรียญดาวใช่บ่แล้วกันเนาะเพราะว่า
แม่นจะได้จะได้
เมก็ไปแม่นบ่
ไปได้เห็นได้จักจักโมง
ยังเดือแต่เด็กน้อยผู้ปากผู้เป็นหั่นนะแฮงเต็งนะจ๊ะ
จักจักจักโมงสิมาบัดนี้
แต่พังเบิ่งตอนเที่ยงคันว่านั่น
บ่จักซ้ำ
น่าสิค่ำ
โอ้มันบ่ได้ใกล้ปานใดนะ
โทรศัพท์เขาบ่มี มันพังพังเบิ่งแล้วตอนเถงมันไปกับมันมือแล้วมื้อนี้
อืม
คงมันรีดหน้าแล้ว
ยันว่าง่ายแล้วดีอีกบาทนี่ปกก้อนบาทนี่
แต่เราปันกันกับมันสิบ่แล้วเพราะว่า
อ่ะ เอาเอา
เพราะว่ามันอยู่ในนี่
พังเว้านี่มันเป็นแผนของเรา
เพราะว่ามันอยู่ในมูลเนาะ
อ่าอ่าฟังฟังความ
เอาฟังฟังเอาว่าก่อน
เอาคนเขตอื่นมาปันเนี่ยบ่แล้ว
คิดเห็น บ่เหมก็ต้องเอาพอบ้าน
อ่า ทางพ่อบ้านทางมันพร้อมเพราะว่ามันอยู่ในจกมูลเลยมันต้องมีมาห่วมโลดมันบ่
อืม
มันอยู่ในนี่เออ
บ่าวลอยนะบ่แม่นนั่นแหละแล้วเรานะ
คันเอาปันสิแล้วบ่ตัวนี้เด้อให้แดงขายนี่เป็นบ่แล้วนะ
บ่แล้วแท้บ่แล้วแบ่งความเราเจ้าได้
อืม
อืม
สมมุติว่าเราเจ้าแบ่งให้เราก็สิจะให้เจ้าอีก
เอาแนวมันมันบ่แล้ว
มีแต่ให้
น่ะแนว
เพราะว่าหมู่บ้านก็
ปล่อยว่าว่ามันเป็นแผนของเรา
มีแต่ให้น้องเจ้ามา
บ่แล้วคือเก่า
เราสิเฮ็ดให้มันบ่แล้วเราสิเฮ็ดให้
ปันกันลูก
อ่า
ขายบ่ได้นะเนาะ
เพราะว่าเพราะว่ามัน
แม่นแม่นแม่น
มันอยู่ในนี่
แม่
คันไม่มันมาเบิ่งน้ำคาในเด้อเฮาให้อีแดงตัวนี้
ถึกอ่า
แม่
คานี่ก็ว่ากันมันเป็นผู้กลางเออ
และและและถามเล่ามันนี่เจ้าพอใจบ่นี่แบ่งไปนี่
เออทำนี่ไปนี่ใคร
อ่าต้อง อันนี้นี่
นี่คันเอาไปปันกันก็คือเก่ามันบ่อยู่
แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
บ่แล้ว
มันบ่อยู่
บ่แล้วบ่แล้วคือเก่า
พอบ้านมาพอบ้านก็ยังว่ารถบ่
จะขาพันกันอีกเนาะ
แม่นความเรา
ได้เลย
แม่น
บ่แล้วคือเก่าว่าง่ายกับมันเป็นแผนของเราเราบ่อยาก
มาแล้ว
คันมันมาปันนั่นคันว่ามันบ่ให้เขา
เราอยากยาก
เราบ่อยากให้ขาย
จังว่าสถานหนึงเนาะ
แม่นแม่นแม่นขนมมอนอยู่นั่น
คันมันบ่ให้บ่ยังเขาว่าสถานหนึงอีก
เออคันนี้
มันว่ามันบ่ให้มันบอกแล้วเนาะ
บ่ให้มันก็ต้องให้เพราะว่ามูลเด้
บ่ให้ก็ต้องอยู่เนาะบ่ให้ก็ต้องอยู่
เออเพราะว่าลูกแม่นี่มันต้องได้กับ
บ่ให้ก็ต้องอยู่แต่เดี๋ยวนี้คือ
ต้องอยู่ไปแล้ว
เพราะว่าปันกันบ่ได้
จักสิว่าแนวใดนะเดี๋ยวนี้คอยกับเบิดคำสิว่ากับเราคือกัน
บ่ให้เพิ่นบ่อยู่มันบ่แล้วคันปลาบุญที่ปันให้
อืม
บ่แล้ว
รถนี่เนาะหลานนี่บ่แล้วได้
บ่แล้วอีกนี่
บ่แล้ว
บ่แล้ว
มาแล้ว
ยังคามัน
เพราะว่ามันเป็นเป็นคนอยู่ในนี่
แหม
เออไปแล้วเราว่าไปแล้วว่าเราว่ากูอยู่เบิ้งแล้วอะนะอ่า
ก็แบบเราเว้ามื้อนั้นเนี่ย พังเนี่ยตู้ชิด พังเนี่ยเราเว้านะเราเว้ามื้อนั้นว่า กูบ่ได้เซ็น
กูกูอยู่นี่ฉุกคือบ่บอกกูแน่เราอ่ะ
อ่า อ่า
อ่า
ที่แท้ก็มันก็นั่งอยู่นั่น
นั่งอยู่แต่ก็บ่ได้เซ็นแล้วก็บ่แล้ว
อ่ากูบ่ได้เซ็นแล้วอ่ะ
แม่น
กูบ่ได้บายมือเซ็นบัดเซ็นหนังสือบัดเซ็นบ่เป็นนี่
บ่
กูเซ็นบ่เป็นเอา
บ่ได้
จักเซ็นอะไรเจ้าคนบ่ได้ไปน้อง
ยาก
เซ็นบ่เป็นก็แปะโป้เอาคันอ่อนเนาะ
เลย เฮ็ดอะไรบาดนี่
เออแพ้ปูเอา
บ่อันทางบ่บ่เฮมคิดว่าแนวใดโต๊ะก่อนบ่มื้อนี้
จังว่าแหละถามทางมึงบ่มันสิมาบ่
หรือว่าถ้าเรามาคำว่าแรงๆยังบ่มาได้จังเมื่อ
ครับแล้ว
แนวใดก็ได้
ตาก็บ่
ใครก็เดินมาแล้วจะไม่เสียเวลาบ่
หลายมืออีกเนาะ
มื้อหน้าล่ะครับสิมาล่ะให้
ถ้าถ้ามื้อหน้าก่อนเนาะ
ผูกเราให้ก่อนไม่ฉันเราไปอีกเพราะว่าเราสิหลีกอยู่แล้วเด้
ปรึกษากันมื้อใด สิเอามื้อใดซั่นมา
เอาของรอนมามัดไว้ก่อนบอก
จังแล้วนั่นก็
มื้อใดสิมาซั่น
ไอ้น้อง
ผู้ใดสิกล้ามัดเนาะทำไมคุณรอนเนาะ
ก็ไอ้น้องแถวนี้แล้ว
ของรอนนั่นแหละ
สั้นแหละ
พวกนี่หญ้าทั้งโพหญ้าทั้งหมีคันมันตายนั่นซาถูน้องเอ้ยเอ้ยอย่าเว้าในนี้อย่าบอกเอ้ยก็อย่ามันเป็นทนเงินทนคำเอ้ยสิเต้ไป
ต้มกันอีก
ว่าสิห้ามไปรถคนผู้นี้โพกับเมอันนี้
เฮ็ดให้พี่ให้น้องยาก
คันว่าล้านนี่สาธุนี่เพิ่นเป็นล้านอยู่คือเก่าบ่ปะบ่ทิ่ม
ได้
คันว่าน้องไผกับอันนั้นนี่
แต่มันบ่มามันยาก
เด้
ยากแท้ยาก
แม่ แท้นี่แต่ข้านั่นไปนั่นนี่นะบ่ได้ว่า
ยาก
ทาง
นางเด็ก
ทางเงินทางเงิน
แม่
ลุงสองคนทางบ่าวสองคนนี่บ่ได้อันมีปัญหา
บ่มีปัญหาแล้วมามานี่เราจะมาเซ็นให้
ของแม่
มาเซ็นให้ว่าฮู้นำกัน
สุดแล้วแต่มันดอกเอาไปเลย
เด้อเด็กกว่าสิอธิบายให้ฟัง
แต่
ตอนที่จุ๊บเจ้าบ่ได้อยู่เนาะได้เห็นบ่เสาเฮือนตั้งกิเลนี่สิมาช่วยลานเจ้าได้นี่
เออ
แต่เฮือนบ่แล้วอะนะย้อนสองผัวเมียเราอะได้นี่นะ
เออ
อยากเฮือนนางแดงนี่ขึ้นกับเพิ่นเฮ็ดนั่นนั้นมันสิขึ้นได้พูดพ่อพูดแม่มัน นอนขึ้นเบิ่งแม่น้อง เจ้าขึ้นได้บ่คันคือเจ้า
เราสร้างปัญหา
ขึ้นกับขึ้น
ให้หลายเราสร้าง
ขึ้นแย่งนั่นสิบ่จักคันด้วยเป็นพูดนี่คันคือค่อยก็ค่อยบ่ขึ้นแล้ว ของของพ่อของแม่มันเด้
เราไปแต่เฮือนเนาะ
บ้านแล้ว
ที่นี่ของไปว่าบ่ฮอดซา
มีมีมีผู้หญิงย่างเข้ามาบอก
ในบ้านก็ไปล้มแล้ว
ไปล้มบ่ให้อยู่
พ่อบ้านให้บอกค่อยนี่นะบอกให้เราอยู่นะบอกพ่อบ้านว่า บอกให้เราอยู่เด้อกระดังเมือง
แล้วก็มีอีก
ไปเราฮู้ว่ามาเนี่ยเราก็ได้ไปไป
แม่น
แล้วก็มีอีกคนนึง
มีพาใครแหละมาว่ากับเราหรือพากันหอบเลย
ไปเลย
ไปเลย
ผู้หญิงเนาะ
มีผู้หญิงผู้หนึง
ถ่ายคือบ่ได้ถ่ายรูปไว้บอก
บ่แม่นบ่แม่อีไข่
บ่ได้ถ่ายครับ
ถ่ายอยู่ตอนเราออก
คือบ่ถ่ายรูปอันผู้มาบอกเขา
ผมไปสิเบกาเนาะจะสิถ่าย
เอากันลักถ่ายนี่แล้วเฮ้ย
หลักทายนี่แหละเฮากัน
อ่าไปมาบอกให้นี่ว่าไปแล้วเฮ้ย
เขาก็บ่ฮู้ได้บ่เขามาบอกให้หนี้
ทางคนบ้านนี่น่ะสิฮู้อยู่แล้วกันจุมาเป็นคนต่างบ้านเนาะบ่ฮู้เนาะ
แม่น
บ่คันว่าเอ้ยน้องค่อยนี่จะฮู้
โอ้คันได้น้องเจ้าเลย
นางเปิ้งได้จะฮู้จักโอ้ยเอ้ยอีเปิ้งมันบ่ได้ถือกันอยู่แล้ว
ฮะ
มันบ่ถือ
ว่าเราย่านโม่ผมตีแล้วเราโย
หลายทำ
ไผสิห่มตีไว้ไปห่มตีแล้วคำบ่ตีเขาก่อน
แม่นแม่น
มาเลี้ยงงัวหั่นน่ะ
มากูผ้าพันหัวบ่เลี้ยงกะโยก
แม่ยัน
โอ้ยแม่อีใบยันไปเป่าผี
เพราะในมือเราเดี๋ยวใจ
ไปเป่าผีก็ค่อยโจ
เป้าผีบ่หรือสิไปไปเบิ่งอีตาอ้วน
แต่อ้วนคือหมาเหมือนนะ
มาแล้ว
มาแล้วบ่ตาอุ่นนะ
ตาอ้วนไปใช่
เขาจะ
ไผหูโมงจักโมงเฮ้ยเดี๋ยวนี้
จับนะ
ถ้าชีชีถ่าจักประมาณ2ชั่วโมง
เที่ยง12โมง
คำว่าเราหากไปก็คิดว่าอีก2ชั่วโมงแล้วอาจสิมา
ต่อไปหา
ประมาณสองชั่วโมง
เสียเวลาทางญาติพี่น้องเพิ่นเนาะ
อ่าคะแนนว่า
หลายมื้อหลายวัน
คะแนนว่า2ชั่วโมงยังบ่ฮอดก็แม่น
มีแต่พากันไปหาซื้อข้าวซื้อน้ำมากินเท่านั้นแหละ
โจะก้อนมื้อนี้
มือนะเนาะ
มื้อหนะ
คำในตู้ชิดเลยเราไปรับสาวกอยู่ไหน
มันอ้อย
เราว่าเราไปเป่าเป่าผี
อยู่แล้ว
เราดีได้เราเข้าเพจแล้วเราถึงถึงผัวถึง
เมื่อเมื่อหน้า
ขอโทษ
ก็ว่าก็มีแต่เอ้ยน้องเขาป
แม่ก็ไปบอกแม่
ก็ปัญหาแล้ววัดมีแต่หนีหนีเนาะหนีพุ่นหนีพี่นี่
เราสร้างปัญหาให้
โอ้ยเว้าให้อยู่นะเลยแต่นี่มันยังจะพาพันโฮคนละคนมาเว้าน้ำมัน
ใกล้บ่ได้แล้วผู้นี้น่ะขอบอกไว้โลดคือป้าบุญ
เดี๋ยวเราเราสิตีแล้ว
ป้าบุญนี่เข้าใกล้บ่ได้แล้ว
กลายเป็นทอนเงินทอนทองเส้นความบ่ได้ยังกะยา
ฟังเสียงใด
ตามแจ้งแจ้งคันน้องผู้นี้ได้น้องไผ่ผู้นี้กับน้องสายผู้นี้น่ะเว้าแบบนี้เลยสาธุ เว้าอีหลีได้ขะหน่อยนั่นสาธุอย่าขออย่ามีบาปมีกรรมเด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันเลิกเกินกำลัง
คือเปิดแต่เด็ก
ไฟนั่นแม่
ไอ้บาปเราซ้ำน่ะไปนํเอาเราอยู่ป่าบ่ได้นี่
กำลังเชียร์มัน
เป็นเรียกเนาะเราก็ได้
ช่างเอิ้นว่า
ไอ้ด้วยไอ้สวนอยู่
ปัญหาให้พี่ให้น้อง
สวนอ้อย
โทรศัพท์แล้วก็กัน
ผมโทรศัพท์แล้วก็รุ่นกันน้
แล้วกันน้ำแล้วค่อยฝนตกเห็นเวียกเด้
สุดยอดสุดยอด
ำข้างเชื่อสิเนาะ
เจ้าว่าเบอร์โทรพุ่นบ่จักกันว่าเลยเจ้
เออแลกเบอร์กันนะแลกไลน์แลกไลน์แลกฟีดแลกไลน์เรื่องรุ่นยังกันนะไปอะไรนะไปอยู่ว่าเบิ่งดูฮะ
ตักรถ
โต๊ะ
ตั้งโต๊ะ
ทาง
โต๊ะอยู่ดีเทล
ฝนตกฝนตกรถบ่ได้เปิดเวียก
นี่นะ
รุ่นรุ่นนี้เขาเห็นหน้าได้บ่รุ่นนี้
ทางหน้าบ้าวนี่หางหู้อยู่ว่าบ่อนใดบ่อนใดเป็นพูดแม่นางแดงนี่เนาะ
ฝนตกกระดาษ
หาฮู้อยู่บ่
หางหู้อยู่เนาะ
โอ้โหตะกี้เขาก็
โดย
ผู้อยู่แม่นบ่เจ้าก็ได้
เออก็ฮู้แล้วต่อสายตัวนี้
อ่าแล้วก็ฮู้ไม่
นี่เด้ลงลงแต่หั่นได้ลงที่ได้เออแม่นแหละ
ตัวนี้เป็น
ไปไปบอกเขาเพิ่นบ่รู้น้อง
หลานสาวกับหัวเลย
บอกคือเก่าเพราะว่ามันเซ็นบ่ได้บอก
บ่เซ็นบ่ได้ก็ไปเบิ่ง
ไปสี่
มันแม่นรอยเดียวกัน
มันแม่นรอยเดียวบ่
คือ
เออแต่ละขวดตัวนี้เป็น
อ่าจบแล้วจะแม่นแล้วบ่หลาย
เอามันเป็นผู้ปั่น
เออแม่หัน
อ่านี่
จักสิเฮ็ด
จากบาทนี่
บาทนี้มันได้จะได้บาทมันบ่อยู่โตมันเองมันบ่อยู่ใครจะไปเซ็นได้ถ้าเจ้าขายมันบ่มาขายนํเจ้าขายได้บ่
ต้องให้เราฮู้นํต้องให้เราฮู้นํ
เพราะบ้านคือเช่นให้มันมันอยู่กับมูลเพิ่นมันเป็นบ่อยู่
บ่บ่
บ่กับมันน่ะได้
บ่เรื่องได้นะได้ ขายได้ได้ ขายได้
มันหาผู้สิ
ขายได้
นั่นที่บัดนี้
ปัญหาผู้อีชื่อนะเขาก็สิบ่ซื้อแล้วสิสอบ
เอามาที่ก่อน
ขายได้ได้เบาเอ้ยเพราะว่าเราบ่เรา
เซ็นบ่ตรง
แล้วก็มีชิด
มันนั่นคนที่ชื่อน่ะเขาจะเบียกกล้าชื่อย้อนคนสอ
แต่ว่า
มีเงินเงินน้ำทรงเจ้าของนี่มันบ่ได้ฮ้อนหยังบัดจะออกไปให้มันฮ้อนเนาะ
แม่น
มันนั่น
ได้คนก็ฮู้จักสิเฮ็ดอะไรข่อย
ทำคือเจ้ามีเงินเต็มทงอันเนี้ยเจ้าเสียชื่อว่าดินบอลมันบุญมันวาย
มันบ่ยาก
ชื่อคนอื่นดีกว่าบ่นะแต่มันเรื่องบ่ขาด
เรียกตลอด
สิขายบ่หรือสิเอาไว้ก็เลยช่วยเล่นแล้ว
อ่านี่นี่นี่เนาะทางน่ะบ่าวเพิ่นก็ยังเข้าใจพี่น้องนี่บ่าวผู้นี้ว่า ชุดแล้วแต่ของน้องแดง
เออก็ชุดแล้วอยู่คำว่าเฮาสิ
เรือผู้เดียวนะบ่สุด
เราบ่มา
เรือผู้เดียวบ่สุด
เราบ่อยู่
ก็ง่ายๆทุกคนนี่เข้าใจหมดแล้วเนาะเหลือแต่ผู้เดียว
คือเราเราไปแล้วตอนนี้กูไปกูไปก่อนตอนนี้
ไปก่อน
ข่อยจะมาบ่ให้นะน้องแต่ละคน
เออดู
ขอโทษด้วย
เป็นท่อนเรื่อง
ขอโทษเด้อทุกคน
เต้นความ
แต่ตอน
น้องอยากห่าง
ไปก่อน
เจ็บค่อยไปก็ตามมันเว้าอีหลีมันถึงกัน
ไปก่อนเลยเนาะ
ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว
คนบ่อยู่
ข่าวแล้วน้องที่นี่ก็ทุกข์บ่แม่นบ่ทุกข์ดอกเด้งลูกเด้งเต้านั่นหันอยู่ดินดินเพิ่นคันเราเพิ่นกินดูสงสารก็คือตาเพิ่นเห็นนั่นแหละ
ค่อยไปเห็นมาเนี่ยทุกทุกอย่าง
แต่ว่าบ่วนวายใครนะจำนวนนี่กับจำนวนอยู่ในบ้านนั่นน่ะ
ถ้าไปมีโอกาสก็ไปถ่าย
ให้แล้วเป็นให้อยู่แล้วเป็นอยู่
มีบ่
อยู่ตูบคือกันตูบนั่นกว่านี้อีกตูบขี่ได้กว่านี้
นอนอยู่นะพูนบ้าน
อันอยู่อยู่บ้านกับอื่นกับบ่อันนั้นก็ทุกข์ยากอันนั้นแหละดินนั่นเพิ่นหลายดินนั่นดินอยู่ดินแม่เฒ่าตานายบ่แม่นดินของเฒ่าเองเองดอก
ลูกจะหาคน
แล้ว
ห้าหกคนนี่
โอ้
มาไปถือเองก็ได้
โอ้ยน้องรอท่าก่อนก็รอ
ไปแต่โอ้ไปแล้วมาที่เรา
ก็สิประมาณนี้เนาะก็คือสิบ่จบเนาะเรื่องมื้อนี้เพราะว่าทางบ่าวลอยแล้วก็ทางสาวบุญหลายเจอเราอยู่ทางออกเนาะทางออกจากบ้านนี่เนาะเราว่าเราพาลูกสาวเราน้องเตี้ยเนาะไปหาหมอเพราะว่าน้องเพิ่นก็เห็นแก้มเพิ่นไข้เพิ่นบวมเนาะเพราะว่า เพราะว่าเราบอกว่าเป็นฝีและไปดูดน้องออกแล้ว แต่ว่ายังบ่เซาเนาะกำลังพาไปปิ่นปัว อ่าเรื่องราวเป็นจังใดอันนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าทางเพิ่นว่าเราหลีกหลีกเวียกหลีกแบบว่าบ่อยากเจอปัญหาอันนี้ทางสาวบุญหลายก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่า เป็นจังใดเราไปเวียกของเราแท้หรือว่าจังใดเนาะอันนี้ก็ก็ติดตามตอนต่อไปเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าสับสนก็ขอโทษขออภัย FC เบิดสุผู้ทุกคน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้ในเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี
เปียกงานเลยเนาะ